มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการผจญภัยของหนุ่มสาวที่มีใจรัก monster ในเรื่องราวของเกมเล็กๆเกมหนึ่งที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากผลงานชื่อดังอย่างโปเกมอน เกมเล็กๆที่สามารถแต่งเติมเรื่องราวและ gameplay ในธีมของตัวเองได้อย่างน่าสนใจ สวัสดีครับ นี่คือ Coromon อีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนรักแฟรนไชส์ชื่อโปเกมอนที่อยากลองเล่นเกมรักในร่างใหม่ ร่างที่อนาคตก็ดูสดใสไม่แพ้ร่างเดิม Coromon จะเล่าเรื่องราวการผจญภัยของตัวละครเอกที่ทำงานเป็น Battle Researcher ของบริษัท Lux Solid โดยเราจะถูกบรรจุเข้าทีม Titan Task Force ทีมที่ตั้งขึ้นมาเพื่อเก็บและศึกษาพลังงานของสิ่งมีชีวิตทรงพลังในโลกของเกมอย่างไททัน นั่นทำให้เราต้องรับหน้าที่ในการออกเดินทางต่อสู้กับเหล่า Coromon เพื่อทำการเก็บข้อมูลในการทำงานวิจัยไปพร้อมกับการออกตามหา Titan Essence หรือแก่นพลังงานที่ได้มาจากเหล่าไททันเนื้อเรื่องหลักของเกมอยู่ในระดับที่ดีครับ เป็นเกมอารมณ์ดีที่แทรกสีสันเข้ามาในรูปแบบของมุกตลกตลอดทั้งการเดินทาง ช่วงแรกถึงกลางเรื่องจะแอบน่าเบื่อหน่อยๆ เพราะเนื้อหาค่อนข้างวนลูปครับ หา Titan Essence เหมือนกันต่างกันแค่วิธีการหาในแต่ละเมือง แต่พอถึงจุดที่conflict ในเกมเริ่มชัดขึ้น เนื้อหาของเกมก็จะเข้มข้นขึ้น และทำให้เนื้อเรื่องน่าติดตามในช่วงกลางถึงท้ายเรื่อง ซึ่งถึงจะเป็นอย่างนั้นตอนจบของเกมมันใส่ไม่สุดอยู่ดีครับ รู้สึกอยู่ในใจอะว่ามันต้องมีอะไรอีกสักหน่อย สู้อีกสักนิดแล้วค่อยจบอะไรประมาณนั้นนะครับทีนี้สำหรับเนื้อเรื่องเสริมหรือว่าตัว side quest นะครับ ผมมองว่าการมี side quest ตามทางเนี่ยมันเป็นผลดีต่อเกมนะครับ เพราะ quest เหล่านี้สามารถสร้างความแตกต่างของเนื้อหาภายในเมืองแต่ละเมืองได้ และที่สำคัญเลย quest มันน่าเล่นนะครับ เอาตรงๆเลยนะ ผลตอบแทนมันดีพอที่จะใช้เวลาด้วย แวะทำสักแป๊บเนี่ยได้ทั้งอรรถรสได้ทั้งของดีไปใช้ ยังไงก็น่าเล่นครับผมมองว่า Coromon เป็นเกมหนึ่งเลยที่เราเล่นแล้วสามารถสัมผัสได้ถึงความเอาใจใส่ในรายละเอียด ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดก็คือการที่เครื่องแต่งกายของเรามีผลต่อการเข้าถึงสถานที่บางสถานที่ในเกมครับ อย่างเข้าแลบก็ต้องใส่เสื้อกาว เข้าถ้ำก็ต้องใส่หมวกติดไฟฉายอะไรแบบเนี้ย ผมว่ามัน work นะ นอกจากนี้ในเกมยังใช้อีโมจิในการสื่อสีหน้าอารมณ์ของตัวละครภายในเกมอีกด้วยนะ สำหรับผมมันคือการแก้ปัญหาเรื่องขีดจำกัดของกราฟิกที่เกมมีได้เข้าท่าและดูใส่ใจดีมากๆเลยครับ อันนี้ชอบมาตั้งแต่ demo ละ Coromon คือเกมโปเกมอนในยุค 2 มิติที่ถูกเปลี่ยนและเสริมรายละเอียดปลีกย่อยเข้าไป แต่ยังคงโครงสร้างแบบเดิมซึ่งมาจากเกมโปเกมอนเอาไว้ ใครอยากเล่นโปเกมอนแต่ไม่มีเครื่อง Nintendo Switch เนี่ย สามารถเล่นเกมนี้แก้ขัดได้เลยครับ ถ้าไม่ติดเรื่องดีไซน์ของตัว Coromon ที่เป็นคนละสไตล์กันนะ การผจญภัยในเกมจะเป็นการเดินทางไปยัง 3 เขตหลักๆครับ เขตเมือง เขตป่า แล้วก็เขต dungeon ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะ run เป็นการเดินทางในป่า รับ quest ในเมือง แล้วก็ตะลุย dungeon ประจำแต่ละเมืองสำหรับเขตป่าจริงๆมันก็ไม่ใช่ป่าไปซะทีเดียวนะ เพราะว่าในเกมมันจะมีพื้นที่แบบนี้ที่ไม่ใช่ป่าด้วย เอาเป็นว่าเขตนี้เป็นตัวแทนของการเดินทางครับ มันจะเป็นเขตที่กั้นระหว่างเมือง ซึ่งในพื้นที่ก็จะมีหญ้าสูงๆ ให้เราได้เดินเข้าไปตามหา Coromon ป่าเพื่อทำการต่อสู้ มี Coromon เทรนเนอร์คนอื่นมายืนดักตามทาง และในบางพื้นที่ก็จะมีทางแยกเล็กๆ น้อยๆ ให้เราเข้าไปสำรวจ ซึ่งบางทีก็จะเจอเป็นไอเทม หรือไม่ก็เจอเป็น side quest เพิ่มเติมให้เราเล่น ส่วนตัวผมที่เป็นคนชอบสำรวจ map ของเกมให้ครบ ก็คิดว่าการเดินสำรวจในเกมนี้อยู่ในระดับที่กำลังสนุกครับ ไม่ยากแต่ก็น่าค้นหาอะไรทำนองนี้ ทีนี้มาที่เขตเมืองก็จะเป็นเขตที่เราจะได้เข้าไปพักผ่อนหย่อนใจ ฟื้นฟูร่างกายของ Coromon ในทีม และซื้อไอเทมสำหรับการเดินทางในพื้นที่ต่อไปครับ ในแต่ละเมืองจะมี warp ให้เราใช้เพื่อเป็นการ fast travel ของเกมอีกด้วยนะ นอกจากนี้เมืองยังเป็นแหล่งรับ quest ของเรา ไม่ว่าจะเป็น quest หลักหรือ side quest เป็นพื้นที่สำหรับการดำเนินเนื้อเรื่องอะครับ ออกไปช่วยเหลือชาวบ้านเพื่อเปิดทางในการเข้าถึง dungeon ที่ไททันประจำเมืองอาศัยอยู่ ซึ่ง dungeon ในแต่ละเมืองก็จะมีลูกเล่นกับ puzzle ที่แตกต่างกัน เป็นพื้นที่ที่เราจะได้เข้าไปสำรวจพร้อมๆกับการไขปริศนาที่แทรกมาระหว่างทางเดิน และมีไททันซึ่งเป็นบอสของแต่ละพื้นที่รออยู่ที่สุดปลายทางของ dungeon ตรงนี้ขอบอกไว้เลยว่า puzzle ในเกมมีความซับซ้อนอยู่พอตัวเลยนะ บางอันก็ต้องใช้ไหวพริบ การลองผิดลองถูกบางอันก็ต้องอาศัยการอ่านภาษาอังกฤษเล็กน้อย เป็นปริศนาที่ไม่ถึงกับยากมาก แต่ก็ต้องใช้เวลากับมันสักพักหนึ่งเลย ถ้าอยากจะเก็บรายละเอียดให้ครบนะครับ และเตือนไว้อีกอย่างหนึ่งว่าไททันเป็นบอสที่ไม่หมูนะครับ ถ้าไม่ได้เตรียมตัวมาดีๆเนี่ย ก็มีสิทธิ์นอนยกทีมนะครับ บอกไว้ก่อน <laughs> อ้อ dungeon จะมี checkpoint ในบางชั้นนะครับ ถ้าเข้าถึงชั้นนั้นแล้วเกมก็จะปลดล็อกทางลัดให้เรา เป็นตัวช่วยสำหรับการวิ่งกลับไปเติมเลือด หรือการไปเกิดใหม่ จะได้กลับมาสู้ต่อไวๆไม่ต้องไปเดินใหม่ทั้งหมด สุดท้ายเป็นระบบการต่อสู้ในเกมนะครับ การต่อสู้ใน Coromon จะเป็นการต่อสู้แบบ turn-based ซึ่งวัดผลแพ้ชนะด้วย stat level และการแพ้ทางของ Coromon แต่ละตัวครับ เหมือนโปเกมอนนั่นแหละ ต่างกันที่การออกท่าโจมตีในเกมนี้จะใช้ค่า SP จ่ายแทน เหมือนกับเป็น stamina ของตัว Coromon ของเราอะครับ แน่นอนว่าท่าโจมตีแต่ละท่าก็จะใช้ SP ไม่เท่ากันด้วยนะครับ ท่าใหญ่ใช้เยอะท่าเล็กใช้น้อย อันนี้ก็ต้องไปบริหารกันเอาเอง ซึ่งเรื่องท่าโจมตีในเกมนี้เราสามารถเลือกเข้าออกได้อย่างอิสระเลยครับ ท่าที่ถูกเปลี่ยนออกจะไม่ถูกลบ และสามารถเข้าไปเลือกเปลี่ยนกลับได้ตลอดการเดินทาง สามารถปรับเซตการโจมตีได้ตามสถานการณ์เลยครับเกมนี้นะ ส่วนเรื่องของรายละเอียดเกี่ยวกับธาตุกับการแพ้ทางเนี่ย ในเกมจะมีหนังสือให้เราศึกษานะครับ จริงๆมันมีหนังสืออีกหลายเล่มที่ใช้อธิบายเรื่องอื่นๆในเกมด้วยนะ เป็นเกมที่ชี้แจงอะไรค่อนข้างชัดเจนเลยครับ เผลอกดข้ามไปก็กลับเข้าไปอ่านใหม่ได้เรื่อยๆด้วยนะ ทีนี้มาถึงข้อเท็จจริงที่อาจจะมีประโยชน์ต่อการตัดสินใจซื้อเกมของทุกคนนะครับ ข้อที่ 1 สามารถใช้ save จากเวอร์ชัน demo มาเล่นต่อได้เลยครับ ข้อที่ 2 เราสามารถเลือกความยากของเกมได้ แต่ในระดับ normal ก็นับว่าเคี่ยวแล้วนะในช่วงแรก และนอกจากนี้เรายังสามารถปรับแต่งความยากง่ายของเกมด้วยตัวเองได้อีก คือมันจะมีหัวข้อมาให้เราเลือกเลยครับว่าอยากจะให้ส่วนนี้ของเกมเป็นยังไง อยากจะให้ส่วนนั้นของเกมยากแค่ไหน เอาใจสุดๆเลยครับข้อที่ 3 Coromon จะมีทั้งหมด 114 ตัว ซึ่งแต่ละตัวก็จะมีค่าความหายากที่เรียกว่า potential อีก ค่า potential ก็จะมีทั้งหมด 21 เลข เป็น 1 ถึง 21 แบ่งเป็น 3 ขั้นใหญ่ๆ คือ standard potent แล้วก็ perfect ครับ โดยในแต่ละขั้นก็จะมีสีและ stat ที่แตกต่างกัน ข้อที่ 4 Coromon แต่ละตัวจะมี passive skill ประจำตัวด้วย โดย Coromon ชนิดเดียวกันก็อาจจะมี passive skill ที่แตกต่างกันได้นะครับ อันนี้ก็ต้องไปค้นหากันเอาเองเด้อ <laughs> ข้อ 5 Puzzle ส่วนหนึ่งในเกมจะถูกแก้ไขด้วยถุงมือไฮเทคของเราครับ โดยระหว่างเกมก็จะปลดล็อกฟังก์ชันใหม่ๆของถุงมือมาให้เราใช้มากขึ้น อันนี้เป็นไปตามเนื้อเรื่องของเกมส่วนหนึ่งแล้วก็เหมือนจะให้หาเองส่วนหนึ่งนะครับ ข้อ 6 Coromon ป่าสามารถโผล่มารุมเราจนเกิดเป็นการต่อสู้1ต่อ2หรือ1ต่อ3ได้ในบางครั้ง แต่เกมจะไม่มีการต่อสู้แบบ2ต่อ2หรือ3ต่อ3นะครับ อันนี้จะ ออกแบบมาให้เราโดนลุมได้อย่างเดียว ข้อที่ 7 จริงๆเกมมีโหมด Multiplayer ให้เล่นด้วยนะ ซึ่งเราสามารถเข้าไปเล่นได้ที่ชั้นล่างของ Training Hub นะครับ ก็จะเป็นการจับคู่กับผู้เล่นอื่นเพื่อทำการต่อสู้ มีแบบธรรมดากับแบบ rank แต่ส่วนนี้ผมต้องขออภัยจริงๆ เพราะเข้าไปแล้วหาแมตช์ไม่เจอจริงๆครับ ไม่รู้ว่าเข้าไปช่วงไม่มีคนเล่นหรือว่าเขาไม่นิยมเล่นส่วนนี้กันข้อสุดท้ายข้อที่ 8 เกมวางขายใน Steam ในราคา 289 บาทครับ ส่วนในเวอร์ชัน Nintendo Switch จะอยู่ที่ 19.99 เหรียญ ตีเป็นเงินไทยตอนนี้น่าจะประมาณ 700 กว่าบาท ซื้อในคอมนะครับ ส่วนในมือถือเหมือนว่าเกมจะยังไม่ได้วางขายนะครับ อาจจะต้องรออีกสักหน่อย ตอนนี้ขึ้นไว้ว่า coming soon นะครับ คิดว่าน่าจะไม่นานเกินรอนะ ผมชอบครับ เกมสนุกใช้ได้เลย เป็นเกมที่เดินสำรวจเดินคุยได้เพลินดี ถึงช่วงกลางของเกมจะน่าเบื่อหน่อยๆ แต่ความน่าเบื่อส่วนนี้ตอนผมเล่นโปเกมอนผมก็เป็น เพราะฉะนั้นก็เลยสรุปเอาเองว่ามันอาจจะเป็นความเบื่อจากระบบการต่อสู้ของเกมที่ถึงจุดหนึ่งความตื่นเต้นของเรามันจะลดลงไปจนแอบเบื่อหน่อยๆ ซึ่งผมโอเคกับมันนะครับ เพราะเกมทดแทนด้วย puzzle ดีๆ ให้เราได้แก้กับเนื้อเรื่องที่สามารถสร้างความแตกต่างได้ดีครับ ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้พีคมาก แต่สำหรับเกมฟอร์มเล็กที่สร้างมาตามแรงบันดาลใจจากเกมดังเนี่ย ผมว่าระดับนี้ความน่าค้นหาประมาณนี้ก็ถือว่าดีพอแล้วครับ ส่วนตัวชอบมุกตลกที่แทรกมาด้วยนะครับ น่ารักดี และที่ชอบอีกอย่างก็คือความเอาใจใส่ของเกมครับ เป็นเกมที่เอาใจผู้เล่นพอตัวเลยนะครับ อยากได้ความท้าทายอ่ะปรับได้ อยากเล่นง่ายๆคลายเครียดอ่ะปรับเอา อยากให้เกมเป็นแบบไหนเราสามารถปรับได้ตามความสะดวกใจเลยครับ ถ้าจะมีส่วนที่เป็นข้อสังเกตจริงๆ ก็น่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์ตัว Coromon เนี่ยแหละครับ ที่เสน่ห์ความสวยงามอาจจะไปงัดกับโปเกมอนไม่ได้ แค่นี้เลย จากการที่ได้เล่นมาเนี่ยผมคิดว่าคนที่ชอบโปเกมอนในยุค 2 มิติเนี่ยน่าจะถูกใจเกมนี้นะครับ และด้วยเหตุผลที่กล่าวมาทั้งหมดทางดูรีวิวก็ได้ให้คะแนน Coromon ไว้ที่ 7.3 คะแนนครับ ใครที่ดูแล้วหรือเล่นมาแล้วคิดเห็นยังไงก็เข้ามาคุยกันได้นะครับ อยากให้ดูรีวิวพูดถึงเกมไหนก็สามารถบอกได้ที่คอมเมนต์เช่นเคย ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็รบกวนกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ดูรีวิวด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันโอกาสหน้าฟ้าใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ